อิติ สุคโต นะโม พุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นิพพานะสุขัง นิพพานะปัญจโย โหตุ นิพพานะสูญญัง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาบุญโย มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหัตติ พุทธมะอะอุ นะโม พุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา ขอถวายอามิสบูชา มีข้าวโพด มีบัวลอย มีก๋วยจั๊บญวน กำลังอุ่นๆ ร้อนๆ ขอถวายด้วยความที่น้องสุภาวดีนะคะ น้องเปิ้ลได้มามีความเมตตากรุณาต่อลูกวัลล์ชิตา วัลล์ชานนท์ ลูกวัลล์ชิตาจึงขอให้มีอานิสงส์ถวายต่อเพื่อที่จะเกิดสิริมงคลสูงสุดให้กับน้อง แล้วก็ให้กับตัวเหล่าลูกๆ ที่บ้านพระนิพพาน ขอพระองค์ท่านทรงเมตตารับให้เกิดสิริมงคลสูงสุด ให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรม ให้เกิดความสุขสงบสำเร็จจนถึงความที่เรียกว่าร่ำรวยสูงสุด ขอให้เหล่าลูกๆ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้ร่ำรวยเจริญทั้งทางโลกและทางอมตะธรรม ขอนิพพานธรรมเป็นที่ตั้ง และขอพระองค์ท่านทรงเมตตา ให้สิ่งที่เรียกว่าเป็นโชคลาภวาสนา เป็นการที่ได้รับเงินก้อนโตจากคะแนนบุญพิเศษที่พระบิดาทรงเมตตาให้ ให้เกิดอานิสงส์ให้เห็นผลฉับพลันทันใดด้วยเทอญ สาธุ จงรวยเป็นมหาเศรษฐี สาธุ จงมีความเจริญทั้งทางโลกทางธรรม สาธุ มีเงินก้อนโตเข้ามาในเนื้อตัวชีวิต ขอพระองค์ท่านทรงอนุญาตและทรงแผ่นดินของพระองค์ท่านและเทวทูตสวรรค์ทุกพระองค์ ผู้คุมกฎทุกพระองค์ พระรัตนตรัย คุณพระบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ เทพเทวาพรหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ เทพเจ้าทุกพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าทุกพระองค์ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ทุกพระองค์ รับรู้ในการขอพรของเหล่าลูกๆ และก็ขอให้พระองค์ท่านประทานให้เกิดสิริมงคล ให้มีอานิสงส์ทำให้ผลของความตั้งใจเป็นจริงเป็นจริง สาธุ รวยรวยรวย เฮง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  รวยรวยรวย มีเงินก้อนโต มีเงินเข้ามาในบ้านเป็นล้านล้าน สาธุ สาธุ สาธุ